ปลาดุกปีนต้นไม้ครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นปลาดุกปีนต้นไม้ พอดีฝนตก สงสัยเขาคงอยากจะ ลอง ปีนต้นไม้ดู คิดว่าตัวเองมีขามั้งเนาะ หรือว่าเขาหาอะไรกินของเขาก็ไม่รู้เนี่ย สงสัยมีเห็ดหูหนูขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นต้นมะยมเก่า ต้นมะยมต้นนี้ มันชอบมีเชื้อเห็ดหูหนูอยู่ก็เคยเก็บกินมาก่อนครับ สงสัยปลาดุกจะกิน มาแย่งกันขึ้นต้นมะยม เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออเนาะ เอาเข้าไป <laughs> สัตว์ที่ไม่มีขา แต่พยายามที่จะปีนต้นไม้ น่าๆๆโอ้โฮ เออ สุดยอดเลยอะ หาที่ปีนอีกเสาปูนไม่ยอมปีนนะปีนแต่ต้นเป็นปีนแต่ไอ้ต้นมะยมแห้งเนี่ยแหละ เออ